สวัสดีครับนายช่างเข้าครัวกลับมาแล้วครับ หลังหักหาย ห่างหาย <laughs> ไป1 ปีเต็มๆนี่ก็เป็นบ้านใหม่ ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะ เป็นครัวใหม่ด้วยเห็นนะ ในช่วงโควิดก็หยุดทำบ้านก๊อกแก๊กก็ล็อกก๊อกแก๊กไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นครัวใหม่ครับ อาจจะรกๆหน่อยนะ เพราะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับ ผม มีเตาไฟฟ้าเตาแก๊สหัวคู่ที่ใฝ่ฝันมานานเลยแล้วเครื่องดูดควันเนี่ย ทำเองนักเลงพอครับ สายฟงสายไฟเดินเองหมด แก๊สหัวคู่ ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวคืบหน้ายังไง ติดตามในช่างเข้าครัวแล้วกัน เดี๋ยวจะทำ อาหารให้ดูเหมือนเดิม จะกลับมาอีกแล้ว ช่วงนี้โควิด ก็หยุดงานไปบ้าง หยุดบ้างทำบ้าง แล้วแต่ลูกค้าออเดอร์มานะครับ สวัสดีครับ ฝากช่องในช่างเข้าครัวด้วยครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ